เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
คืออะไร
สคูเหรอ
เออ
เฮ้ยมันไม่ได้อ่านว่าสคูนี่มัน SALOON
เอ็น
สคอนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่สคูก็เป็นสคอนแทน
หนูท่องศัพท์ให้แม่ก่อน
โอเค อุ้ยเดี๋ยวเรา อุ้ยทุกคน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวหัวหน้ามัน เราต้องทำ quest นะทุกคนนะ ทำ quest เลย ทำ quest ทำ quest เฮ้ยมันไม่ตายต้องหนักต้องซ้ำหนักหนัก มันไม่ตายอีกเหรอ มันอืดจังอะ โอ้โหถ้าเป็นสายฟรีปกติคือ โอ้ เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเค
หมอนลงไปแล้วเหรอ
มันมีตัวข้างในอยู่ เฮ้ยทุกคนเราต้องเข้าไปล่า ความสุข ดีนะซื้อปืนกลเอาไว้
ถ้าไม่ซื้อปืนกล
โอ้โห
โอ้โหหนาวใช่ไหม
ไม่มีตัวแล้วใช่ไหม ไม่มีตัวไม่มีตัวเอ้ยได้มาแล้วฮะรถคันใหม่ เรียบร้อยได้รถคันใหม่แล้วโอ้โอ้คุณคาร์บอย สวัสดี <laughs> อึ้งอึ้งนั่นไง ไม่มีของเหรอ ไม่มีของเหรอไม่มีของอะทุกคนไม่มีของอะทุกคนมันไม่มีของอะ ไม่มีของอะทุกคนทำไงดีอะ ไม่ต้องทำอะไรมันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วไหนๆเราก็ได้รถมาแล้วนี่นะ มีของอะไรไหม อ๋อนี่ไง อ๋อหมายจับสินะ มี ไม่มีอะไร ไม่มีของอะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้บ๊ายบาย